สวัสดีครับ ผมชื่อระวีเดชสูงเนินเลขที่ศูนย์หนึ่งสองครับ
ผมนาย Natthapong Intavari เลขที่ ศูนย์ศูนย์เก้า ครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอ เรื่องการแตกหักนะครับของวิชาวัสดุวิศวกรรมครับ เชิญรับชมการนำเสนอได้
การแตกหักนะครับ วัตถุประสงค์คืออธิบายว่า ความหมายของความเค้นในงานซึ่งยอมรับได้และค่าความเผื่อของความปลอดภัยนะครับ อะไรเลื่อนไม่ถูกเลยอะ
นี่ไง อ่ะ มึงพูดเลยเดี๋ยวกูพูดต่อ มันค้างอ่ะ
อะไรค่อยๆปรับ
อ่ะ
ค่อยๆ
สองนะครับจำแนกการแตกหักในระหว่างความเปราะและความเหนียวสามอธิบายองค์ประกอบที่ทำให้เกิดความแตกหักนะครับ เอ่อการทดสอบวัสดุด้านแรงดึงเพียงอย่างเดียวภายใต้ความเค้นในแกนเดียวนั่นคือให้ความเค้นเพียงหนึ่งทิศทางในการปฏิบัติส่วนประกอบของความเค้นหลายแกนนะครับ ซึ่งจะมีเอ่อ
เอ่ออันอันนี้ความจริงมันเป็นเสร็จมันเป็นส่วนกันนะครับ
มันมันเป็นไอ้นี่อาจารย์
แต่ว่าเข้าโทรศัพท์แล้วมันบีบ มันบีบมันเลยไอ้เนี่ย
มันจะหาได้จากสูตรนี้นะครับ คือความเค้นเผื่อความปลอดภัยจะเท่ากับความเค้นที่จุด
คาด
คลาดหารด้วยความเค้นที่ยอมรับได้สูงสุดนะครับ
ส่วน
อ้าวทำไมมันหายไปอ่ะ
ความจริงใช้โทรศัพท์กูดีกว่านะ เพราะว่ากูเต็มกว่า
ไอวีจุดห้าคืออะไรวะ
เออไปบีบมันให้เล็กลงดิยังให้มันใหญ่ไปต้องใช้มือรูดให้มันเล็กลง
มันก็ไม่ได้อะอาจารย์มันหามันหาไปสส่วนหนึ่งเลยฮะ
เนี่ยมันหายไป
อ่ะแล้วเดิมมันเป็นอะไร พี ดี เอฟ อ่ะ
เป็น พี ดี เอฟ ครับ
แต่มาจู
เอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ พี ดี เอฟ เป็นอะไรอะทำมาเป็น PowerPoint อะอาจารย์
แล้วตอนนี้มันเป็น PowerPoint ป่ะ
ตอนนี้ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เพราะนี่มันอยู่ในโทรศัพท์
อ๋อเราแปลงจาก PowerPoint เป็น พี ดี เอฟ
ความจริงต้องใช้เป็นโน้ตบุ๊กอะอาจารย์ ใช่ต้องใช้มันเป็น PowerPoint เป็น พี ดี เอฟ ไว้อาทิตย์หน้าเวลาเขาจะใช้โน้ตบุ๊ก